สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี ยินดีต้อนรับครับ
โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลคณฑี อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง มีเขตบริการทั้งสิ้น สาม หมู่บ้าน ซึ่งได้แก่ บ้านใหม่ลิเจริญ บ้านป่าเหียง และบ้านหนองไผ่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มี สิบแปด คน โดยมีนายสนิท ประหา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี จัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อให้ประชากรในวัยเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเสมอภาคและทั่วถึง มีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยี มีคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล ผลงานและกิจกรรมดีเด่นของโรงเรียน ได้แก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การอนุรักษ์พันธุ์แย้ และการทำวงดนตรีโปงลาง
แต่ว่าหน้าขาว
ค่ะ
เป็นที่คลึกครื้นออกงานนี่คนชอบมากเลยทีเดียว
ใช่ที่โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนาค่ะมีกิจกรรมให้น้องๆได้เล่นดนตรีโปงลางจนถึงมัธยมค่ะเรียกว่าวงโปงลางหน้าขาว
ภาพน่ารักน่ารักกันนะครับเป็นภาพบรรยากาศของนักเรียนในโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับพวกเขารวมตัวกันทำเป็นวงดนตรีโปงลางแต่วงนี้ไม่ธรรมดาลองไปดูคลิปภาพกันก่อนครับ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนคุณสนิทประหาบอกว่าทางโรงเรียนได้ส่งเสริมกิจกรรมให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนพร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ด้วย
ค่ะ
เพราะพวกเขาไม่ได้โชว์กันธรรมดานะครับรับงานจ้า
อืม
รับงานนอกด้วยนะฮะใครที่สนใจอยากจะว่าจ้างนักเรียนที่นี่ก็ไปได้เลยที่โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
โรงเรียนได้ร่วมมือกับชุมชน ร่วมกันสร้างอาคารเรียนแบบ สปช หนึ่งศูนย์สองทับสองหก อาคารไอเฟค นงนิตอุปถัมภ์ โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ พัฒนาการสอบโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สูงสุดอันดับสอง ในการดำเนินโครง การกิจกรรม Green and cleen ของโรงเรียน ได้มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะที่ช่วยให้ผู้เรียนอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เอื้อต่อการมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี รวมทั้งบรรยากาศที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ประตูทางเข้าออก มีป้ายชื่อโรงเรียนที่ชัดเจน สะอาด เรียบร้อย และสวยงาม เสาธง อยู่ในสภาพแข็งแรง บริเวณรอบเสาธง สะอาด เรียบร้อย และสวยงาม ลานจอดรถ มีการแบ่งเขตพื้นที่จอดรถชัดเจน เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน สนามกีฬาทุกชนิด มีความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย สวนหย่อม สนามหญ้า และบริเวณที่พักผ่อน มีการตกแต่งสวยงาม สดชื่น พื้นที่สะอาด โรงอาหาร มีที่รับประทานอาหาร สะอาด และเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องน้ำและห้องส้วม สะอาด ไม่มีกลิ่น พื้นห้องน้ำแห้ง อุปกรณ์อยู่ในสภาพเรียบร้อย สมบูรณ์ พร้อมใช้งาน ห้องบริหารและห้องสำนักงาน มีป้ายชื่อห้อง สะอาด เรียบร้อย จัดเป็นระเบียบ การจัดเอกสาร อุปกรณ์เครื่องใช้งานเป็นสัดส่วน มีบรรยากาศที่เหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติงาน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และห้องพิเศษ มีป้ายชื่อห้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน มีข้อปฏิบัติและตารางการใช้ห้อง ประตู หน้าต่าง อยู่ในสภาพแข็งแรง และอุปกรณ์ประกอบสมบูรณ์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ตู้เก็บวัสดุอุปกรณ์ชั้นวาง อยู่ในสภาพเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ทางโรงเรียนได้มีการปรับปรุงไหล่ถนน พื้นถนน ให้สะอาดและสวยงามอยู่เสมอ สนามเด็กเล่น มีอุปกรณ์เครื่องเล่นมีจำนวนเพียงพอ เหมาะสมกับจำนวนนักเรียน มีความแข็งแรง ปลอดภัย สะอาด เรียบร้อย สีสันสวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และการสร้างบรรยากาศที่ดีภายในโรงเรียน เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาการศึกษา อันจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานที่ได้มาตรฐานและรวดเร็วยิ่งขึ้น สอดคล้องกับ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างลักษณะนิสัย